คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ดี หรือเด็กน้อยที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เพราะว่ามีแต่คำหยาบ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
From all the made
กราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง MTM Channel นะครับ เอ่อ <laughs> ผมอะไม่รู้วิธีการเซฟของเกมนี้นะ ก็เลยต้องเริ่มเล่นใหม่เลย ดูตัวละครผมที่ผมไปแต่งตัวมา อ๋อเป็นไงเล่นใหม่ มีของเพียบ ได้หอกมาด้วย ตอนนี้ไปช่วยแอนนา ตอนนี้ผมช่วยแอนนาใช่ไหมทุกคน มันจะเปิดล็อกห้องครับผม ก็คือได้หอกนี่เอง ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน และวิธีเซฟเกมมันเซฟยังไงวะเนี่ย โอ้ จะบ้าตาย มันเซฟยังไงอะเกมเนี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน F ซ้าย ผมอยากเซฟเกมนี้เป็นมากเลยอะก็คือไม่ขี้เกียจเล่นใหม่อะต้องไปเซฟในห้องน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ เห็นไหม เปลี่ยนชุดใหม่นี่โคตรเฟี้ยวอะ
Damn, honey. Hell, you could probably make more than
ตอนนี้แอนนาก็มากับเราเลยนะทุกคน
doing.
ภารกิจของเราตอนนี้ก็คือน่าจะไปที่สถานีอะไรสักอย่างนี่แหละฮะ นี่หูยแม่งพระเอกสร้างห้องไม่สร้างรถโคตรเก่งเลยครับ ภารกิจของเราก็คือไปที่ตรงนี้นั่นเอง แล้วคุณเห็นตรงนี้ไหมครับท่านผู้ชมนี่คือบอสครับผม ที่ผมเล่นแบบเริ่มเล่นใหม่ใช่ปะเขาพูดประมาณว่ามันมีพระแบบสติไม่ดีองค์หนึ่งก็คือแบบอยู่ที่วัดอันนี้มันน่าจะเป็นวัดนะแถวเนี้ยมันคือบอสครับผมเราต้องไปฆ่านะ แต่ว่าเราต้องไปฆ่าที่หลังนะ เราต้องไปตาม quest ก่อนก็คือจุดสีเหลืองเนี่ยมันคือ quest ของเรานั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็คือเราต้องขี่ไปแล้วซ้ายกลับไปนู่นนี่ดาวดาวนี่ถ้าเป็นแบบ อันนี้ไม่แน่ใจเราค่อยไปดูที่หลังนะอ่ะอ่าผมจะมาชี้แจงให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับผมดาวก็คือภารกิจเสริมที่ให้เราไปฆ่าซอมบี้ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับผมมันจะมีเวลาจำกัดนะ แต่ไม่รู้ว่ากี่นาทีนะครับผมแล้วเวลาเราทำสำเร็จปุ๊บเราก็จะได้เงินเป็นรางวัลนะครับผมผมก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวมากนะ ผมก็จะทยอยเล่นไป ผมไม่มีเกมเล่นแล้วอะทุกคน cast เกมมันไม่มี มันต้องหาเกมเล่นนะเอ้ยมันมีปืนด้วยเนี่ยว่ะนี่ไงโอ้โหโคตรเถื่อน กระสุนเอามาจากไหนเนี่ย เสียงเกมโอเคไหมทุกคน ต้องขอโทษด้วยนะที่คลิปที่แล้วผมไม่ค่อยตัดเท่าไหร่ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างนะฮะ เนี่ยผมหยุดอาทิตย์หนึ่งก็วันสองวันเองผมไม่รู้จะเอาเวลาไหนไปอัดเอาไหนไปไปตัดอีก ถ้าเกิดว่าผมทำให้ทุกคนอยู่แล้วนะ <laughs> และคำหยาบผมก็จะลดให้นะ เพื่อเด็กเล็กเด็กแดงจะได้ดูได้ แต่ถ้าเกิดเวลามาตกใจก็ต้องมีอุทานกันบ้างเนาะ
ร้ายกาจนักนะ
อันนี้เราต้องไปสถานีกัน วู้ฮู้มันต้องมันต้องมีฮิวด้วย มันเร็วได้แค่นี้เหรอ มันก็เร็วได้แค่นี้แหละ เถียงกันเรื่องรถแบบเนี้ยประเด็นเอาไมค์ไกลปากไปเดี๋ยวคนไม่ได้ยินผมฮัลโหลชัดเจนชัดแจ๋ว เชื่อว่าทุกคนเวลาผมพูดผมได้ยินด้วยนะว่าผมพูดอะไรบ้างอะไมค์เหมือนกับมันเก็บเสียงจริงๆอะ ถ้าเกิดคนใช้ไมค์นี้เป็นนะนะ เนี่ยอีกไม่อีกไม่ไกลอีกไม่ไกลอีกสี่ร้อยเมตรเฮ้ยซอมบี้ข้างบนอย่ามาเกาะดิ มาทางนี้เหรอ นี่นี่อุ้ย เอช พี เพิ่มเพิ่ม ดีการปรับ เอช พี ของเรา นี่นี่อุ้ยได้ทีละสองเองอะโหเมื่อไหร่จะเต็มอ่ะ ไม่คุ้มเลยแบบนี้รู้สึกว่าไม่คุ้มเลยอ่ะ
So much for having things under
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงไปดิ พวกนายลงไปหน่อย เรามีหน้าที่ที่เราต้องไปเฮ้ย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  โอ๊ยเราต้องลงรถละ นี่นี่ นี่ผมรู้แล้วทุกคนว่าไอ้มังกรนี่ไปทำอะไรฮะคลิปที่แล้วที่เราได้มังกรไปผมก็ไปเก็บมาเพื่อให้ทุก มันก็แบบเราคลิกซ้ายใช่ไหมก็เป็นต่อยปกติใช่ไหมมันก็คือการโหม่งถ้าเกิดคลิกขวาละมันจะบินนะผม <laughs> สู่บินท้องฟ้า โอ้โคตรเถื่อนเถื่อนจริงๆเกมนี้เล่นได้ทุกแบบเราสามารถหยิบของได้ทุกอย่างเลยฮะเดี๋ยวลองเราคลิกคลิกขวาให้ดู สู่ท้องฟ้า <laughs> โอ้ห้าสิบ อี พี อะมันเยอะมากอะทุกคนอะไรอะ โอ้เดี๋ยวค่อยเก็บ รู้สึกว่าผมยังไม่อยากเก็บของเลยตอนนี้เอ้ยหน้าไม้เหรอรู้สึกว่าต้องจำเป็นนี่ ที่นี่ใช่ปะ เฮ้ยเดี๋ยวเอาเอาสีเขียวออกก่อน ผมเปิดไมค์หรือยังโอเคไมค์ขึ้น เวลาผมอัดอะผมต้องดูจอที่สองนะเพราะว่าถ้าเกิดไมค์ไม่ขึ้นนะทุกคนแบบผมอะจะต้องอัดใหม่ไงทุกคนแล้วอัดใหม่มันจะอัดยังไงก็ต้องเริ่มเล่นเกมใหม่สิครับโอ้โหเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นอะ สวัสดีครับโอ้โหตำรวจ ตำรวจนี่ตาขาวจ้วแล้วเนี่ย คุณเกี่ยวอะไรกับเผ่าหิวงะหรือเปล่าครับ อะไรอะ เฮ้ย ไอเด็กแว้นเหรอเนี่ย อะไรไงทุกคนรู้สึกว่าเสียงเกมมันน่าจะเบาไปเดี๋ยวค่อยเพิ่มทีหลังแล้วกัน <laughs> ผมขำหน้าพระเอกอะ <laughs> เฮ้ยเข้ากับพวกนี้ได้เลยเนี่ยเฮ้ยกูเป็นหัวหน้าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยมันจะข่มขืนเหรอ โอ้ยโดนไปที่ไข่ดอกหนึ่ง อย่าทำอะไรเธอนะ เอ้ยมันจะไปสวิงกิ้งเหรอ ไอ้เย็ด โอ้ เอ้ยเรามีเพื่อนอยู่เนี่ยถือเลื่อยอยู่เนี่ยอันนี้ยาอะไรเนี่ยยาแผงใครเนี่ย เอ้ยหน้าไม้อยู่ไหนอะโอ้ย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 ชนชน อ๋อต้องสู้พวกนี้เหรอได้เลยเดี๋ยวเจอมังกรกระพือปีกไอ้น้องน้องจะ อึ้งในความโหดของพี่กระพองคือปีกโอ้ไม่โดน มังกรกระพือปีกอีอุ้ยโอ้โหมังกรยังต้องสยบเย็ดโด นี่อะไรเนี่ย โยนทิ้งไปก่อนดิ อะไรอ่ะ ไม่มีปืนเลยเหรอ เราไม่ไม่รู้จะไม่ไม่มีปืนเราสู้กับมันยังไงอ่ะโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน เฮ้ยเรามีเลือดอยู่เรามีเลือดอยู่ สวยกิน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 เราต้องหาปืนก่อนนะ ซึ่งแถวนี้ไม่มีปืนเลยประเด็นน่ะเราต้องใช้มีดแล้วครับผมนี่ไงแทงแทงดิมาดิมามามาวิ่งเราวิ่งตามเลยแต่ละตัวเลยมา นี่นี่นี่ไม่โดนเลยครับผมไม่โดนเลยครับ มังกรกระพือปีกมังกรกระพือปีกนี่เฮ้ย ทุกคนเห็นอะไรไหม เหล้าเหรอเนี่ย นี่เหล้าใช่ไหมอ่ะปาได้เฉยเอ้าโอ้เสียดายของ เอ้ย เราต้องหาของก่อนทุกคนแล้วหนึ่งไงแล้วหนึ่งไง เอ่อนี่อะไรเนี่ยโอ้ยขนม เฮ้ยเพื่อนเราจะตายหาเนี่ย นี่ เฮ้ยเพื่อนช่วยมั่งดิโอ้ยกูจะตายแล้ว เดี๋ยวกูจะตายเลยเหรอ ไม่มีไม่มีทางเลยนะครับทุกคนเราต้องหยิบไอ้นี่มานะครับผมแล้วก็ปาใส่มันไม่โดนอีก ไอ้เรามีขวดไวน์อยู่ นี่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  แล้วปาเอ้ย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 ต้องแรงให้โดนนะฮะมันถึงจะเป็นฤทธิ์ผล ไปไม่โดนอ่ะ นี่อุ้ยต่างคนต่างเฟี้ยงต่างคนต่างเฟี้ยง ไอ้เกี้ยงไม่ได้ เฮ้ยมันฆ่ามันยังไงอ่ะโอ้ยตายตายตาย อย่าบอกนะ ผมรู้วิธีแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเพื่อนเราจะตายไป นี่ นี่ห้าร้อยพีสุดยอด อุ้ยชนคันเดียวก็จะพังแล้วรถ วิดีมันเดอะคาร์ ใช่ฉันขับรถโอ้ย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  มามาชนทีละตัวเลยลูกมึง มาเลยบิดเหยียบเต็มแรงนี่ โอ้ยลองออกจากรถก่อนเฮ้ยจะขึ้นมาทำไมเล่า แต่ผมเรารู้วิธีฆ่ามันแล้วครับผมเราต้องขึ้นรถแล้วชนมันเลยนะครับผมพอรถมันขึ้นได้กระพือปีกไปเพื่อความเร็วไม่เร็วเท่าไหร่เลย <laughs> อะไรหิวอะไรหิวอะไร อย่าดูถูกรถพี่นะน้อง มาสิน้องมาสิน้อง มาสิน้องอุ้ยรถมันควันขึ้นแล้ว อู้ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งอุ้ยรถคันนี้ดิฟได้ด้วยเว้ยอุ้ยเวียนหัวแล้วเราผมเริ่มเวียนหัวแล้วทุกคนเอ้ยอย่าดิฟสิไอ้ดิฟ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  ชนมันชนมันชนมันเวลหกเลยเวลหกเลยชนมัน ชนมันชนมันทำไมทำไมไปไหนเอ้ยเอ้ยรถจะระเบิด ระเบิดไปเลยเอ้ยกระพือปีกหนี เอ้ยมันหนีมาทันเหรอ ได้ผ่ายแล้วเราไม่มีรถแล้วทุกคนเราไม่มีรถแล้วนี่คือของจริงครับผมเราไม่มีรถแล้วแต่เรามีรถสีเหลืองอยู่ซึ่งมันยังไม่พังมาเลยไอ้น้องซึ่งมันเหลือกี่คนเนี่ยโอ้โหไม่ไม่หมดสักที ไม่มีลูกซองให้ฉันเลยเหรอ โอ้โหสู้กับพวกนี้มันก็ตีไปกี่นาทีเนี่ย ชนเลย ชน โอ้ยอุ้ยรถระเบิด โอ้โหเราก็ได้มาถึงนี่เลยเนี่ย โอ้ยพวกนี้ก็จะปาระเบิดซ้ำอีก เราต้องไม่หาเลือดแล้วเราต้องหาเลือดแล้วงั้นเราไม่ไหว เลือด เอาพวกนี้ปาได้เอ้ยปืนสวย ต้องหาอาเอาอาหารกันอาหาร สวยอาหารขวานมา พวกนี้แหละน่าจะยิงมันได้ โอ้โหเราจะตายเนี่ย โอ้ยก็ปืนพัง โอ้ยมันยากเย็นจังวะอันนี้อะไรอ่ะ ไม่เป็นไรมันมีอาหารเพียบแต่ทุกคนอาจจะเบื่อหรือเปล่านั่นเองผมตีมันไม่ได้ผมตีมันไม่ได้นี่โดนแล้วหนึ่งชวบ โอ้ย เอ้ยเมื่อกี้เห็นแฟนรับปืนมันอะถ้ามีปืนนะสบายเลยอะนี่ชวบสองชวบแล้ว สาม โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้ไอ้นี่มันไม่เหมาะเลยเว้ยอาวุธเราเหลือแค่ไม่กี่อย่างแล้วฮะตอนนี้ กินก่อนจะตายแล้วจะเราจะตายของจริงแล้ว โหน่าเบื่อว่ะถ้าเล่นอย่างงี้ไม่ได้เอ้ย นี่ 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 นี่อ๋อจะบอกว่าตรงนี้เก็บไม่ไม่จำกัดอ่ะ อ่าได้เล่นดิ ได้เล่น ได้เล่นโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ ได้เล่นสิ ถ้าเกิดเก็บไม่จำกัดอะนะเอาไปเลยอุ้ยมันก็ปลาเหมือนกันนี่หว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ยอุ้ยเราขอเก็บเก็บกินกัน มา อยู่ไหน เอาไปอุ้ยมันไม่หมดอ่ะทุกคน โอ้โห โอ้โหตาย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  ได้เลยไอ้พวกนายเราจะให้รู้สึก นี่ นี่โดนไม่ตายอ่ะ อะไรอ่ะ เราต้องสู้กับพวกมันด้วยนี่ใช่ไหม นี่ นี่ อุ้ยมันก็ปามาเหมือนกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน ถ้าเกิดตอนไหนมันยาวไปผมก็จะตัดให้นะครับทุกคนเอ้ย โคตรเฟี้ยวเมื่อกี้เตะด้วยด้วยอ่ะเฮ้ยวันนั้น ไอ้นั่นจะตาย ไอ้นั่นจะตายแล้วย้ำ ย้ำ ย้ำอุ้ยไม่ไหวแล้วเราไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชมเราไม่ไหวจริงๆครับเราต้องสู้แล้วครับผมเราต้องสู้นี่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  ชนมันดิฟคันนี้ดิฟได้ นี่ ดิฟ นี่พูดกองไฟชนนี่นี่เวลสูงแน่คราวนี้ดิฟก่อนดิฟโชว์ นี่ ดิฟโชว์อย่าให้คลิปมันนานไปตี อะไรนี้ เอ้ย อย่าบอกนะ พวกมันเสร็จแล้ว <laughs> เร็วจังเลยอ่ะ บอกเราต้องสู้ไอ้สองตัวนี้ใช่ไหม หมัดต่อหมัดตัวต่อตัว อะไรอ่ะ อย่าบอกนะ เฮ้ย ใครอ่ะ เจ๊ดโคตรหล่ออ่ะ ทุย <laughs> โอ้ อุ้ยรถเท่ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลบดิลบลบ โอ้ยสองตัวนั้น ตายไปแล้ว อย่าบอกนะ อุ้ยแต่งตัวเหมือนเราเป๊ะเลยท่านผู้ชม เอ้ยเป็นพี่ปะเนี่ย
Fresh meat.
โอ้โห ขนาดทาสียังเหมือนกันทรงผมก็เหมือนกัน
Tasty, sweet it was. No pesky military.
เฮ้ยเรามีหัวกะโหลกเหมือนมันปะ
Anywhere on this city.
อีแค่ทาสียังเหมือนกันเป๊ะเหมือนกันจัดวางรอยสักก็เหมือนกันแต่เราไม่มีหัวกะโหลกครับผม
Private little island.
เฮ้ยมันบังเอิญมากเลยทุกคนบังเอิญจริงๆนะผมไม่ได้ดูใครเลยนะเนี่ยบังเอิญจริงๆนะ อุ้ยผมแยกแยะไม่ออกกันเนี่ยว่าใครเป็นใครเนี่ย มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ แล้วมอไซค์ฉันล่ะ ฉันจะเอาอะไรสู้ ได้เลย เอ้ยเมื่อกี้เห็นปืนอยู่แวบๆอ่านี่ไงอันนี้ไม่เอาออกไป ฉันจะเอาปืนนั่นแหละอุ้ยลูกซองด้วยอยู่ไหน โอ้ มาทุกคนโอ้โห ผมมาเล่นตั้งนานกว่าจะถึงมาตรงนี้แล้วทุกคนอยากรู้อะไรไหมครับทุกคนข่าวร้ายนะครับ ไอ้สัส ของกูหาย โอ้โห ข้ามไปเลย ถ้าทุกคนเบื่อเดี๋ยวผมกอให้ไป ลบ เราหายากินก่อนทุกคนเราหายากินก่อนไม่งั้นเราตายแน่ สวย เก็บทุกอย่างได้ที่ไม่ระยะไกลเท่านั้น อันนี้เก็บระยะไกลระยะไกล สวยระยะไกลหมดแล้วเราก็หาข้าวกินต่อ หาข้าวกินต่อ เออเก็บไว้อันหนึ่ง แล้วก็ยิง ส่งท้ายมาหนึ่งเอ้ยอย่าไปใช้อาวุธพวกนี้มันมากเพราะว่าเราต้องเจอบอสอีก เฮ้ยกดขึ้นสิ ไม่ ต้องหลบให้ได้ถ้าหลบมันได้มันก็ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้ว นี่ นี่ นี่เราให้นายเราให้นายโดยเฉพาะเรารักนาย เฮ้ยอย่าบอกว่าตาย เฉียด เฉียดชิว เฉียดชิว เฉียดชิวจัด อาหารเยอะเราก็ไม่ตายง่ายหรอก มา เราขอเก็บนี่ก่อน โอ้ยเกือบโดนอีกแล้ว ไอ้มึงเอาไปกินเอาไปเอาไป จะกระทืบไปยัด ยัด ยัด โอ้ยเสียว เสียโดน ผมเสียโดนไอ้ผมเสียโดนเสียโดนโอ้ยโอ้ยเวียนหัวแล้วจะกระยำทำไมเล่าเออ นี่ นี่เอ้ยระเบิดไฟสวย เฮ้ยไหนๆมันก็จะหมดแล้วเราขอเก็บปืนแล้วกันอันนี้สวย มันต้องพุ่งมาแน่ มันต้องพุ่งมาแน่ อุ้ยไม่ตาย แสดงว่าเลือดเราเยอะขึ้น สวย เฮ้ยเราต้องไปหาเลือดก่อนมันริบใหญ่เลยน่ะ เหนื่อยมากตอนเนี้ย โอ้ยทำไมเลือดเราเหลือแค่นี้ เลือดเราต้องใหญ่กว่านี้ดิ ไม่เป็นไรงั้นเก็บมาให้หมดอะไรก็ได้ อู้ ได้ได้นายต้องการแบบนั้นใช่ไหม นายข้องใจใช่ไหมฮะอยู่เฉยๆไม่ชอบอุ๊ย อ้าวได้เล่นนี่น้อง นี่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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยต้องหลบก่อนอุ้ยหลบอย่างเร็วดิจิตอลดิจิตอลเว้ยทำไมอ่ะ สวยๆเรารู้แล้วมันอะไรไงเอานี่มาไอ้ขวานนี่ไม่ต้องจะเป็นอ้าวกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วอ้าวกูโดนเหยียบ อุ้ยหัวใจแล้วก็เพกแน่เลยคราวนี้ โอ้ยาอ้าย ยา เอายามา อุ้ยกินโอ้ โอ้ยายาโอ้ยายาจ๋าโอ้ โล่งเลยโล่งแบบบ่อไม้ถูกเลย นี่ นี่ สวยหลบสวย นี่มาติดไฟใช่ไหมมันก็จะปัดไฟแล้วก็จะยิงมันอย่างนี้ยิงมันยิงยิงมันโอ้ยไฟไฟโอ้ยไหม้ละมั้งเนี่ยทั้งตัวเนี่ยโอ้โหไฟเกรียมแล้ว มาดิ มา ไม่โดนถ้าไปอย่างงี้ไม่โดนแน่นอนทุกคนไม่มีทางโดนเลยผมบอกเลย โอ้ยแมตช์นี้เกมนี้มันจะนานไปถึงไหนนี่มันก็จะติดไฟ ซึ่งเราไม่มีอาวุธที่จะไปสู้กับมันแล้วงั้นเราจะเอาขวานไปเฉาะหัวมันใช่ รอให้มันมาก่อน มา พุ่งเออเราก็มันก็ติดไฟ มามันติดไฟกันไปติดไปนานๆติดไปนานๆติด ไปนานๆเอาไป โอ้โอ้ คลิปนี้ก็คิดบ่อยจังวะ เอ้ยหมันก็หมันไว้กลัวก็กลัว มา อะไรอะไรน้อง จะเล่นกับพี่อะน้องอุ้ยแต่หลบไม่ทันเว้ย เออมันมันจอดอย่างงี้มันจอดอย่างงี้เราก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ปาไฟไฟมันโอ้โห โอ้ไอแอ๊กแอ๊กเลยไอแอ๊กแอ๊กเลย ให้ทำไมมันหน้าโหดจังวะพระเอกเราหน้านี่ยังติ่มเลย
You know this. You are going to
นายเจ้าของฉันใช่ไหม
are going to die.
เฮ้ย
The only way you're leaving here
ขวดน้ำติดไฟอยู่ครับผม มันจะฆ่าเราแล้วมันจะฆ่าเราแล้ว หยิบปาไฟมันฟีบอูยังโสดกับยังหาดาว อ่า ถือว่าเล่นยากพอสมควรเลยนะเกมเนี่ยผมแบบเวียนหัวแล้วตอนเนี้ย
Oh, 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 Nick!
โอ้ยนี่ท้องมะเนี่ย
You saved us.
โดนไปสองคนผัวคนไหนเนี่ย โหต้องกุมท้องเลยเป็นไงล่ะ เฮ้ยแต่ฮาจริงนะพระเอกนี่แต่งตัวเหมือนแต่งตัวเหมือนมันเป๊ะจริงๆทุกคน
Hey,
You know, I've, I've killed zombies, but they're already dead, right? I never killed a human being.
อย่า
Maybe there was something else I could have done.
You had to do it. He would have killed us or worse. Nick, listen to me.
Listen to me
We gotta get out of the city.
เหมือนพระเอกเราจะท้ออะไรสักอย่างเนี่ย
It's escape or die. What we gotta do.
เรายังไม่ตาย
Right.
แล้วต้องไปที่ไหนต่อเนี่ยในกด spacebar ข้ามไปสิ อ๋อไอ้รถที่มันขี่เนี่ยเราได้มาแล้วครับผมต่อไปวันที่สาม ซึ่งผมขอเป็นคลิปหน้าดีกว่านะครับ เออคลิปจะได้ไม่ยาวมากนะคุณก็จะดูไปเรื่อยๆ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 นะ จะเล่นดีไหม
Man, I really need to
งั้นผม ตัดคลิปแล้วนะครับผม ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ